สวัสดีครับ Pilot เป็นบริษัทปากกาที่มีที่สูบหมึกให้เลือกเยอะมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Aeromatic หรือว่า Piston Converter นะครับ แต่ตัวที่มีลักษณะเด่นที่สุดคือ Pilot CON-70 ที่ผมนำมารีวิววันนี้ครับ Pilot CON-70 เป็นที่สูบหมึกแบบ Push Button หรือกดปุ่มตรงท้ายด้ามเพื่อสูบหมึกครับ การสูบก็แค่กดปุ่มไปเรื่อยๆจนหมึกเต็มหลอดครับ ปากกาที่ผมนำมาใช้ในวันนี้นะครับ คือ Pilot Custom Heritage 91 ครับ ส่วนหมึกจะเป็น Parker Quink สีดำครับ วิธีการสูบหมึก Pilot CON-70 ก็ไม่ยากอะไรนะครับ เอาหัวปากกาจุ่มลงไปในน้ำหมึกครับ เสร็จแล้วก็กดตรง Push Button ครับ กดไปเรื่อยๆจนหมึกเต็มหลอดนะครับ ปกติก็ใช้มือเดียวกดกันอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่พอดีนิ้วผมไม่มีแรงก็เลยขอใช้2มือนะครับ เวลากดก็กดไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้เลย เต็มหลอดมากๆครับ ที่สูบหมึกแบบ CON-70 มีข้อดีคือสามารถจุหมึกได้เยอะกว่าที่สูบหมึกแบบอื่นๆนะครับ แต่ข้อด้อยคือใช้ได้เฉพาะของยี่ห้อ Pilot เท่านั้น และในยี่ห้อของ Pilot เองก็จะใช้ได้เฉพาะซีรีส์ Custom และในซีรีส์ Custom เองก็ใช้ไม่ได้หมดทุกรุ่นนะครับ ถ้าใครอยากได้ที่สูบหมึกแบบ CON-70 จริงๆ ก็ต้องศึกษาหน่อยนะครับว่าปากการุ่นนี้เนี่ยใช้กับที่สูบหมึกแบบ CON-70 ได้หรือเปล่า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเขียนและกับฝันครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย